สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับทรายนะคะ ช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้ก็ทำคลิปเนาะอย่างที่บอกนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำนะ มาทำวันนี้แล้วกันนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ มีมาให้พี่ๆนะคะ ได้เช่าบูชานะคะ หรือว่าใครที่อยากจะร่วมบุญนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ทรายมียอดทั้งหมด3ลังนะคะ ตรงหน้าเลย นะ3ลังนะคะ3ลัง นะคะ เท่ากับ300เหรียญนะคะ แต่ว่า แกะไปแล้วนะคะ แกะไปแล้ว1ลังนะ จะเหลือเศษอยู่เท่าไหร่นี่แหละค่ะ มีพี่ๆมาขอบูชาไปบ้างแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง นะคะ อันนี้ลังแรกนะคะ ที่พระมาเมื่อวานนี้นะคะ มาเมื่อวานนี้ เป็นเนื้อเดียวนะคะ พี่เป็นเนื้อเดียว นะ ออกราคาวัดเลย นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ ของแท้แน่นอนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวทรายจะให้ดูเหรียญนะคะ ไม่เหรียญไม่เล็กนะคะ เหรียญไม่เล็กนะเมื่อวานนี้ก็มีผู้พี่ๆนะคะ ร่วมบุญกันมาหลายคนนะคะ1ลังนะคะ จะมีทั้งหมด100เหรียญนะคะ อันนี้ออกจากวัดตะโกโดยตรงนะคะ แท้แน่นอนนะคะ การันตีว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญจริง นะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง300นะคะ เหลือไม่ถึง300นะ เหรียญละ99บาทนะคะ ส่งฟรีพร้อมโอน ถ้าลูกค้าพร้อมโอนนะคะ ส่งฟรี แต่ถ้าลูกค้าไม่พร้อมโอนนะคะ มีค่าปลายทาง50บาทสำหรับรุ่นนี้รุ่นเดียวนะสำหรับรุ่นนี้รุ่นเดียว แล้วก็10เหรียญ800นะคะ10เหรียญ800บาท คุ้มค่ามากๆนะคะ พี่ๆได้ไปในราคาวัด ใช้รับประกันว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะคะ ของหลวงพ่อรวย นะเหรียญหลวงของหลวงพ่อรวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนวัตถุประสงค์นะคะ ในการจัดสร้าง ใช้ได้ลงไปอยู่ในช่องไว้บ้างแล้วนะคะ รายละเอียด นะ รายละเอียดนะคะ อันนี้เป็นงานของวัดแท้ๆนะคะ ของวัดตะโก นะ ของวัดตะโกนะคะ ออกจากวัดตะโกแท้เลยนะคะ เอามาให้พี่ๆได้เช่าบูชากัน นะ เอ๋ใบอยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอ นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคืนนี้มีประมูลห่วงเชื่อมนะคะพี่ๆเข้ามาชมกันได้ นะสักประมาณ 2 ทุ่มนะคะ อ๋อนึกว่าตัวเองลงหน้าไทม์ไลน์ช่องแล้วยังไม่ได้ลงเนาะลงแต่ ในไลน์นะคะในไลน์เนาะ อันนี้ได้รับการพิธีปลุกเสกแล้วนะคะเรียบร้อย ปลุกเสกเรียบร้อยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นงานวัดแท้ๆเลยนะคะงานวัดตะโกนะคะ นี่นะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะรวย99นะคะรวย99นะคะร่วมสร้างบุญนะคะปันน้ำใจสู้โควิดนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะคะนี่นะวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็คือปันน้ำใจโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 นะคะและก็การบริจาคสิ่งของจำเป็นอาทิเช่น อุปกรณ์ทางการแพทย์อาหารแห้งอาหารสำเร็จปรุงสำเร็จและของใช้อื่นๆนะคะเกี่ยวกับโควิด -19 นะ แล้วก็มีถวายภัตตาหารเช้านะคะแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะนี่ที่เรียนปริวาส นะคะปริยศธรรมและค่าน้ำค่าไฟนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะบูชานะคะก็ทักทายมาได้เลยหรือก็โทรมาก็ได้นะคะอันนี้เป็น ID Line นะคะส่วนด้านนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ1เหรียญ99 บาทนะคะโอนส่งฟรีไปทางบวกเพิ่ม50 10เหรียญ800นะคะปิด10เหรียญ800นะคะของแท้แน่นอนนะคะของแท้แน่นอนนะคะของแท้แน่นอนสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะอ่ะนะคะว่าเราก็ลืมให้ดูนะคะให้ดูเหรียญนะคะเป็นเหรียญทรงเสมานะคะแบบนี้นะคะ ถือว่าสวยนะราคาไม่แรงนะคะแต่ว่าสวยจริงๆนะ ให้มองเกี่ยวกับภาพในการทำบุญนะพี่ๆเนาะเพราะว่าเป็นราคาที่แบบ เบาบางมากๆนะคะแล้วก็ออกจากวัดด้วยนะออกจากวัดด้วยออกจากวัดตะโกเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะใครสนใจนะคะทักมาหรือว่าแอดไลน์นะคะหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะถือว่าโทรมาได้เลยนะคะถ้าใครสะดวกแอดไลน์ก็แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามาเลยนะคะทักเข้ามาเลยใส่ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ 1เหรียญ99 10เหรียญ800 บาทนะคะส่งปลายทางนะคะเพิ่มเงิน50 บาทนะคะเอาไปเก็บเอาไปไว้กันได้นะคะมีทุกอย่างล้วนมีพุทธคุณนะคะทุกอย่างล้วนมีพุทธคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ทรายก็ฝากไว้นะคะเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะออกจากวัดตะโกแท้ๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ